สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักกาดขาวฤดูฝนค่ะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดผักกาดขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินเตรียมกระถางกันค่ะ ใช้ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน จะไม่ใส่ขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่าฤดูฝนนั้นอากาศชื้นมากอยู่แล้วค่ะ โรยเมล็ดผักกาดขาวให้ทั่วกระถางค่ะ พยายามอย่าให้ผักกาดขาวกระจุกกันนะคะ หลังจากนั้นก็นำดินมาโรยทับบางๆ รดน้ำทุกวันวันละ1ครั้งแล้วยกกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ หอมแดงที่พร้อมปลูกนะคะ จะต้องมีลักษณะงอกหน่อออกมาแบบนี้จะดีมากเลยค่ะ เนี่ยไปซื้อหอมแดงมาจากตลาดนะคะ แล้วก็เจอหอมที่งอกหน่อออกมา1หัว เดี๋ยวเอาไปเสียบใส่กระถางเพาะเมล็ดผักกาดขาวค่ะ ปลูกไว้ด้วยกันจะดีมาก เพราะว่าหอมแดงกับผักกาดขาวชอบแดดจัดแต่ไม่ชอบฝนนะคะ ผ่านไป3วันค่ะ ผักกาดขาวงอกแล้วสวยเชียวค่ะ นี่จะเป็นต้นกล้าแตงโมค่ะ เห็นเมล็ดแตงโมไหม เขาเกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมาผสมกับดินร่วน แล้วนำมาเพาะเมล็ดผักกาดขาวนะคะ เมล็ดแตงโมก็อยู่ในปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ก็ทำให้ต้นกล้าของเมล็ดแตงโมงอกขึ้นมาค่ะ พอผักกาดขาวมีทั้งหมด4ใบนะคะ มีใบเลี้ยง2ใบ ใบแท้2ใบ เราก็ย้ายต้นกล้าได้แล้วค่ะ ต้นกล้าค่อนข้างจะยืด เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักเกือบทุกวัน ต้นกล้าของแตงโมก็ยืดนะคะ ถอนทิ้งเลยเพราะว่าคงไม่รอดแล้ว เราก็มาย้ายผักกาดขาวนะคะ ก็ใช้ช้อนควักขึ้นมานำตุ้มดินขึ้นมาด้วยค่ะ อยู่ในโซนเดียวกันนะคะ ควักขึ้นมาหลายๆต้นเลย แล้วก็มาใส่กระถาง8นิ้ว ตัวนี้เป็นกระถาง8นิ้วนะคะ กดดินเบาๆค่ะ ฝังลงไปลึกๆ ให้โผล่ขึ้นมาเฉพาะใบของผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวเขาจะชอบแบบนี้ค่ะ ฝังโคนต้นลงไปลึกๆเลย ก็ย้ายต้นกล้าไปกระถางใหม่ทั้งหมด3กระถาง แล้วส่วนที่เหลือนะคะ ก็ควักขึ้นมาแล้วก็ฝังลงกระถางเก่าค่ะ นี่เติมดินไปหน่อยนึงนะคะ เนี่ยควักขึ้นมาแล้วก็ฝังลงกระถางเดิมเลย ถ้าเราไม่ฝังลงนะคะ ลำต้นยืดแล้วก็โคนต้นล้มก็จะเฉาตายค่ะ ไม่ได้ขึ้นรานะคะ ถ้าเราไม่ควักขึ้นมาแล้วฝังลงไปใหม่เนี่ย ผักกาดขาวจะรอดยาก เพราะว่าโคนต้นล้มแล้วก็จะเหี่ยวเฉาตายค่ะ ถ้าเราควักขึ้นมา แล้วก็ฝังลงไปใหม่ให้โผล่ขึ้นมาเฉพาะใบของผักกาดขาวนะคะ เขาก็จะรอดค่ะ ก็จะย้ายต้นกล้าลงกระถาง 8 นิ้วกับกระถาง 6 นิ้วนะคะ สาเหตุที่ต้นกล้าของผักกาดขาวยืดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันแล้วผักกาดขาวโดนยกเข้าร่มแล้วไม่โดนแดดก็ทำให้ต้นกล้ายืดค่ะ หลังจากที่เราย้ายต้นกล้าแล้วนะคะ เราก็ต้องเฝ้าสังเกตดูว่าโคนต้นนั้นเริ่มยืดไหม ถ้าโคนต้นเริ่มยืดหรือว่าเริ่มล้มเนี่ย เราก็ต้องหมั่นเติมดินนะคะ ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ มิฉะนั้นผักกาดขาวจะเฉาตายค่ะ รดน้ำทุกวันค่ะ ถ้าวันไหนฝนตกต้องยกกระถางผักกาดขาวเข้าร่มนะคะ ต้นกล้าเล็กๆขนาดนี้ถ้าโดนฝนนะคะ เปื่อยตายค่ะ ต้นเล็กๆขนาดนี้หลังจากที่ปลูกแล้วนะคะ ให้นำออกตากแดดตอนเช้าสักวันละ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ยกกระถางเข้าร่ม และนี่ก็จะเป็นผักกาดขาวที่ย้ายต้นกล้าแล้ว 2 วันค่ะ เห็นไหมคะ ใบเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ ใบโตขึ้นเยอะเลย ต้นก็สูงขึ้นค่ะ วิธีดูแลผักกาดขาวนะคะ ถ้าผักกาดขาวต้นโตขนาดนี้แล้วก็ให้ตากแดดทั้งวันค่ะ เพราะว่าผักกาดขาวชอบแดดจัด แต่ผักกาดขาวจะไม่ชอบฝนนะคะ ถ้าฝนตกหนักเนี่ยต้องยกกระถางเข้าร่ม มิฉะนั้นใบผักกาดขาวจะช้ำหมดเลยค่ะ ต้นขนาดนี้นะคะ ถ้าเรามีชายคา แล้วแดดส่องถึงนี้จะดีมากเลยค่ะ ให้โดนละอองฝนนิดหน่อย แล้วก็ให้โดนแดดจัดทั้งวันนี้จะดีมากนะคะ สำหรับการปลูกผักกาดขาวฤดูฝน การให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ 2 สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ แล้วก็พรวนดินไปด้วย ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ให้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ถ้าดินในกระถางยุบหรือว่าโคนต้นล้ม เราก็ผสมดินปรุงปลูกนะคะ เติมลงไปแล้วก็จะแก้ปัญหาได้ ยิ่งทำให้ผักกาดขาวเจริญงอกงามยิ่งขึ้น และรดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ 7 วันต่อ 1 ครั้ง อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ ลดทุก 7 วัน แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้จะทำให้รากและลำต้นของผักกาดขาวแข็งแรง และทำให้ผักกาดขาวดูดซึมธาตุอาหารไปใช้อย่างง่ายดาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินค่ะ ศัตรูของผักกาดขาวนะคะก็คือตัวหนอน เราก็กำจัดตัวหนอนด้วยการเก็บไปทิ้งหรือรดด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ ฉีดพ่นจนกว่าหนอนจะหนีไปนะคะ และป้องกันเชื้อราด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนกาแฟต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ ฉีดพ่นทางใบแล้วก็รดราดทางดินค่ะ ผักกาดขาวโตอัดแน่นเต็มกระถางเลยนะคะ เราก็ตัดไปกินนะคะ พอเราตัดไปกินเนี่ยก็จะทำให้ต้นที่เหลือเนี่ยอวบใหญ่ยิ่งขึ้น ตอนนี้เขาเบียดกันอยู่ค่ะ ตัดไปกินได้แล้วนะคะ ต้นขนาดนี้อร่อยมากค่ะ เป็นผักกาดขาวปลอดสารพิษ เราปลูกกินเองนะ กินแล้วก็สบายใจมีความสุขค่ะ
จะให้ดูนะคะ นี่จะเป็นผักสะเดาค่ะ ต้นสะเดาปลูกในกระถาง เนี่ยกระถาง8นิ้วยกขึ้นได้เลยนะคะเนี่ย ปลูกไว้สำหรับ เป็น กินยอดค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไปทำน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ ก็ปลูกไว้เผื่อได้ใช้ อยากกินยอดสะเดาก็กินทีละยอด2ยอดนะคะ เพราะว่าสะเดาเนี่ยมีความขมอยู่แล้ว เรากินได้ไม่เยอะหรอกค่ะ หามาปลูกกันนะคะ ปลูกได้เนี่ยสะเดาในกระถางปลูกได้ ปลูกง่ายด้วยนะคะ เป็นไม้ยืนต้น แต่ว่าเวลาเราวางที่พื้นน่ะ ต้องมีพื้นปูนรองรับนะคะ เราปลูกในเขตบ้าน ถ้ากลัวท่วมบ้านมีพื้นปูนรองรับ ไอ้กระถางก็จะทำให้รากเขาไม่ทะลุ พอรากเขาไม่ทะลุลงดินนะคะ เขาติดพื้นปูนก็จะ ให้ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ เนี่ย
นี่ก็จะเป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะ ที่วางต้นสะเดาค่ะ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนไม่มีพื้นดินเลยนะคะ จะเป็นพื้นปูนซีเมนต์เกือบทั้งหมด เนี่ย ก็วางกระถางสะเดาลงตรงนี้ ทำให้ต้นสะเดาไม่ใหญ่โตมากเกินไป เราก็จะมีสะเดากินตลอดทั้งปี แล้วก็ปลูกในกระถาง8นิ้วเองค่ะ
เป็นไง ฮะ โอ้ เกาให้พี่ทองหยอดเนี่ยหืม หืม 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 อ้าว อ้าว หิวข้าวกันหรือยัง หิวข้าวกันหรือยังลูกหืม หิวข้าวกันเอาไปกัดหูพี่ทองหยอดทำไมอ่ะ น้ำหวาน น้ำหวาน กัดหูพี่ทองหยอดทำไมลูก หืม ไปกัดหูพี่ทองหยอดทำไม เอาพี่ทองหยอดลุกขึ้นสู้เลยลูก ไปยอมเขาทำไมเหรอลูกพี่ทองหยอดเนี่ย น้ำหวาน ไปกัดพี่ทองหยอดเขาทำไมเหรอลูก พี่ทองหยอดเขาเจ็บนะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ต้นพันธุ์มะตูมแขก ต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน หน่อกุ้ยช่าย แล้วก็ใบหูเสือนะคะ แล้วก็มีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายหลายชนิดนะคะ เกือบ 20 ชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ข้างล่าง ก็สนใจติดต่อมาเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ